ทักทายสบายดีพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านครับ เบิ่งอีสานประวัติบ้านตำนานเมืองตอนนี้ใบบุญสิพาพี่พาน้องไปย้อนอดีตความเป็นมาของอาณาจักรล้านช้างในช่วงรัชสมัยที่ มีนารีครองแผ่นดิน เหตุการณ์เรื่องนี้มีความเป็นมาจังใด มาครับพี่น้องมาไปนำฮอยประวัติบ้านตำนานเมืองเรื่องนี้นำกันครับ ในอดีตที่ผ่านมาอาณาจักรล้านช้างได้ถูกสถาปนาขึ้น โดยพระเจ้าฟ้างุ่ม และกะพระองค์ก็ได้ทรงเป็นองค์ประถมกษัตริย์แห่งล้านช้าง เมื่อพระเจ้าฟ้างุ่มได้สวรรคตลง แผ่นดินกะได้ตกขึ้นอยู่กับ สมเด็จพระเจ้าสามแสนไทยไตรภูวนาถ ที่ขึ้นมาเป็นกษัตริย์พระองค์ที่สอง จากนั้นต่อมาก็มีพระเจ้าลาดคำแดงขึ้นมาปกครองเป็นกษัตริย์องค์ที่สามตามลำดับ จนกระทั่งพระเจ้าล้านคำแดง ได้สวรรคตลง เจ้าหญิงแก้วพิมพาจึงได้เข้ามามีบทบาทและก็มีอำนาจ ในการบริหารราชกิจราชการบ้านเมือง หลังจากที่เจ้าล้านคำแดงได้สวรรคตลง พระนางแก้วพิมพากลายเป็นผู้มีอำนาจในราชสำนักของล้านช้างนับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา เจ้าหญิงแก้วพิมพาเพิ่นกะเป็นพระราชธิดาของพระเจ้าฟ้างุ่ม มีศักดิ์เป็นพระกนิษฐาของพระเจ้าสามแสนไทยไตรภูวนาถ และก็ยังมีศักดิ์เป็นนาของพระเจ้าล้านคำแดง เจ้าหญิงแก้วพิมพาทรงมีพระราชอำนาจสูงสุดในช่วงปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึงปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย แปดสิบเอ็ด มีเรื่องกล่าวขานไว้ว่า พระนางทรงเป็นผู้กุมอำนาจแท้จริงในราชสำนัก ภายในระยะเวลาเพียงสิบปี พระนางทรงเปลี่ยนกษัตริย์ถึงเจ็ดพระองค์ โดยหลังจากที่พระเจ้าล้านคำแดงได้สวรรคตลง ขุนนางทั้งหลายก็ได้อัญเชิญท้าวพรหมทัต ขึ้นครองบัลลังก์สืบต่อ แต่ว่าครองบัลลังก์อยู่ได้เพียงสิบเดือนเท่านั้น ก็เกิดเหตุบางประการ ที่ไปเหตุให้พระนางแก้วพิมพา ขัดเคืองในพระทัย ท้าวพรหมทัตก็เลยถือเข็นข้อจนตาย ที่ปากกล้ำน้ำค้าน จากนั้นท้าวคำเต็มจังได้ขึ้นนั่งบัลลังก์สืบต่อ โดยที่ว่าท้าวคำเต็มเคยครองเมืองปากห้วยหลวง จังได้มีพระนามว่าพญาปากห้วยหลวง แต่ว่าพญาปากห้วยหลวงกะทรงอยู่ในราชบัลลังก์ได้เพียงห้าเดือนเท่านั้น ก็ถือพระนางแก้วพิมพาสั่งปลด ด้วยเหตุที่พระนางบ่พอใจในโตพญาปากห้วยหลวง จากนั้นท้าวใสก็ได้ขึ้นเป็นพญาหมื่น เมื่อท้าวใสหรือว่าพญาหมื่นได้นั่งราชบัลลังก์เพียงหกเดือนเท่านั้น กะทรงหับหูว่าพระนางแก้วพิมพา บ่ชอบอกชอบใจในโตของพระองค์ พญาหมื่นจังคิดที่สิหนีแต่ก็หนีบ่รอด ท้ายที่สุดถูกจับโตได้ พญาหมื่นก็เลยผูกข้อตาย ต่อมาขุนนางจึงได้อัญเชิญท้าวอยู่ข้องขึ้นเป็นพญาไข่ พญาไข่ครองราชย์ได้โดนแน่จักหน่อยคือราวสามปีแต่กะบ่รอดถูกปลงพระชนในที่สุดคือกัน ดังนั้นขุนนางจึงได้ไปอัญเชิญท้าวก้อนแก้ว เดิมนั้นเป็นเจ้าเมืองเชียงสาขึ้นมานั่งบัลลังก์ต่อ ทรงพระนามว่าพญาเชียงสา ซึ่งพระองค์กะครองราชย์ได้เพียงแปดเดือน กะหูข่าวในในว่าสิถูกกำจัดก็เลยหลบหนีหายไป ทั้งนี้ก็ได้มีการยกให้พระโอรสของท้าวล้านคำแดงขึ้นครองบัลลังก์ซึ่งบ่ปรากฏชื่อ ในคราวนี้ขึ้นครองบัลลังก์ได้แปดเดือนก็มีการหมายหัวที่สิกำจัด ท้าวผู้บ่ปรากฏนามผู้นี้ก็เลยหนีลงเรือ แต่ว่ากะไปบ่พ้น ได้ถูกสังหารอยู่ในเรือนั่นเอง ราชสำนักล้านช้างได้เกิดความวุ่นวาย เหล่าขุนนางตั้งหวั่นเกรงและก็หวาดกลัว ในโตของพระนางแก้วพิมพาเป็นอย่างยิ่ง คราวนี้ได้ยกท้าวคำเกิดขึ้นนั่งบัลลังก์แทน สำหรับโตของท้าวคำเกิดนี่ก็เป็นผู้ที่พระนางแก้วพิมพา ทรงพ่อพระทัย การเข็นฆ่าเปลี่ยนบัลลังก์จังบ่ได้เกิดขึ้นในช่วงนี้ แต่ว่าท้าวคำเกิดอยู่เสวยราชสมบัติได้เพียงสามปี ก็สิ้นพระชนม์ลงด้วยโรคลม พระนางแก้วพิมพาก็จังได้เสด็จขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์องค์ที่สิบเอ็ดแห่งล้านช้าง บรรดาพวกขุนนางที่มีความหวาดระแวงและก็ชิงชังในตัวของพระนางแก้วพิมพา จังได้พากันวางแผนร่วมมือ แล้วก็จับตัวของพระนางแก้วพิมพาไปฆ่า แล้วก็ทิ่มศพไว้ให้แร้งกาจิกกิน จากนั้นก็ได้ยกท้าวลือชัยขึ้นนั่งบัลลังก์ล้านช้างเป็นสมเด็จพระเจ้าชัยจักรพรรดิแผ่นแผ้ว อาณาจักรล้านช้างก็จังได้รับความสงบร่มเย็นเป็นสุขขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ครับอันนี้คือเรื่องราว ที่ได้ถือกำเนิดเกิดขึ้น ใน เหตุใน ราชบัลลังก์ล้านช้างในยุคอดีต ใบบุญได้หยิบยกมาบอกเล่าเว้าสู่พี่น้องฟังเพื่อเป็นเกร็ดสาระเล็กๆน้อยๆแล้วก็สิได้ลาพี่ลาน้อง ฝากพี่ฝากน้องซอยไลค์ซอยแชร์กดติดตามเป็นแรงอกแรงใจ ในการบันทึก เรื่องราวประวัติบ้านตำนานเมืองไว้ใน YouTube พบพ้อกันในคลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ